นักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนปนเล่น by ครูเบสสึ and ครูส้มจี๊ดค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกครั้งค่ะในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ Welcome to English class. วันนี้นะคะเราจะได้เรียนเรื่องอะไรกันบ้างไปติดตามกันค่ะ ตกในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ1นะคะนักเรียนสามารถอ่านประโยคและบทสนทนาที่กำหนดได้ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ใช้ประโยค past simple tense เพื่อบอกกิจกรรมต่างๆ ที่ทำในอดีตได้ค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ Let's learn. Open your book. เรามาเปิดที่หนังสือนะคะ ในหน้าที่ 39 กันค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นการทบทวนนะคะ จากที่เราเรียนมาทั้งหมดในบทที่ 3 เลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ number one, complete the dialogue and check your answers. ให้เราเติมประโยคนะคะ ต่างๆนี้ให้ถูกต้องค่ะ โดยที่ฝั่งซ้ายเราจะเว้นว่างไว้ใช่ไหมคะ โดยที่เราฝั่งขวา A B C D นี้มาเติมลงไปค่ะ ข้อ A นะคะ บอกว่า What was the weather like? What was the weather like? สภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะ เป็นเครื่องหมายคำถามก็คือประโยคคำถาม ข้อ B Really? จริงเหรอ How was it? เป็นอย่างไรบ้าง ข้อ C นะคะ What animal did you like best? สัตว์อะไรที่คุณเนี่ยชอบมากที่สุดนะคะ ข้อ D ค่ะ Did you see giraffes? คุณเห็นยีราฟไหมนะคะ คราวนี้เรามาดูที่ฝั่งซ้ายบ้างนะคะ A บอกว่า A I visited the zoo yesterday นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ฉันไปที่สวนสัตว์มาด้วยนะคะ แล้วข้อ B จะเติมคน B นะคะ ในบทสนทนา B เนี่ยจะเติมตัวไหน เราลองดูนะคะเรามาดูนะว่าคำตอบเนี่ยมันจะเป็นอะไร ซึ่งเราต้องดูข้อถัดมาคือข้อ A ตรงนี้นะคะ เขาตอบว่า it was great ที่มันจะต่อเนื่องกับประโยคนี้ได้คะก็คือข้อ B นั่นเองนะคะ Really? How was it? คือจริงเหรอ เธอไปสวนสัตว์มาเหรอเมื่อวานนี้แล้วเป็นอย่างไรล่ะ How was it? นะคะ A ก็ตอบไปว่า It was great. It was great. มันเยี่ยมมากเลยนะคะต่อมาค่ะ บทสนทนา B เราต้องเติมอะไรลงไป ซึ่ง A ตอบว่า Yes, I did. Yes, I did. ซึ่งอะไรคะ I did ตรงนี้ Yes, I did มันจะไปคล้ายๆกับประโยคไหนในฝั่งขวาคะ คล้ายกับคำตรงไหนเอ่ย ข้อไหนคะ คล้ายกับข้อ D ค่ะ ซึ่งเขาถามบอกว่า Did you see giraffes? Did you see giraffes? ที่ไปสวนสัตว์มาเนี่ย แล้วเห็นยีราฟไหม เห็นยีราฟไหม เขา A ก็เลยตอบไปว่า Yes, I did นะคะ เห็นนั่นเอง คราวนี้มาดูที่บทสนทนา B ค่ะ B เขาจะพูดว่าอย่างไรคะ A ถึงตอบไปว่า I like the ostrich. I like the ostrich นะคะ ฉันเนี่ยชอบนกกระจอกเทศ ฉันชอบนกกระจอกเทศ เป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ แสดงว่า B เนี่ยต้องมีการถาม A แน่นอน B จะถาม A ว่าอะไรนะคะ ดูสิคะ ดูฝั่งนี้คำตอบก็คือ ถามเกี่ยวกับสัตว์ใช่ไหมคะ ซึ่งก็คือข้อ C ค่ะ What animal did you like best? What animal did you like best? สัตว์ที่คุณชื่นชอบมากที่สุดเนี่ยคืออะไรนะคะ ที่สวนสัตว์มาเมื่อวานเนี่ยนะ ชอบอะไรมากที่สุด เขาตอบว่า I like the ostrich นะคะ ก็คือชอบนกกระจอกเทศ ข้อสุดท้ายในบทสนทนา B ที่ตอบข้อไหนเลยไม่ได้นะคะ ก็คือต้องตอบข้อ A เพราะเหลือแค่ข้อเดียวเท่านั้นคือ What was the weather like? What was the weather like? สภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะ A ก็ตอบไปว่า It was warm and sunny อากาศค่อนข้างอบอุ่นนะคะ แล้วก็มีแสงแดด มาต่อกันที่ข้อถัดมานะคะ Next, number two, work with a friend, ask and answer the questions. เรามาทำนี้เรามาตอบร่วมกันดีกว่านะคะ อ่านจากประโยคแรกก่อนนะคะ คือ Where did you go yesterday? Where did you go yesterday? Where did you go yesterday? เมื่อวานนี้ไปที่ไหนมาบ้างนะคะต่อมาค่ะ Next, with you? Who was with you? Who was with you? คุณไปกับใครมานะคะ Next, what was the weather like? What was the weather like? สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้าง Next, what did you do there? What did you do there? What did you do there? แล้วไปทำอะไรมาบ้างต่อที่ประโยคสุดท้ายนะคะ And the last one, how was it? How was it? How was it? เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ต่อมานะคะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดในแบบฝึกหัดหน้าที่ 32 กันเลยนะคะเปิดขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ Number one, complete the dialogue. เติมประโยคให้สมบูรณ์นะคะ บทสนทนาคล้ายๆแบบเมื่อกี้เลยนะคะ A ถามและ B เป็นคนตอบนะคะ A ก็ถามไปว่า Where were you last weekend? Where were you last weekend? สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไปที่ไหนมาเหรอ I was at the zoo. I was at the zoo. ก็ไปที่สวนสัตว์มานะคะ A Did you do? What did you do? แล้วไปทำอะไรมาบ้างล่ะ เป็นไงคะ เราเห็นบรรยายว่าไปทำอะไรมาบ้าง เป็นอย่างไรบ้างนะคะเอา I saw many animals. I saw many animals นะคะ ก็พบกับสัตว์นานาชนิดมากมายเลยนะคะ ถามอีกว่า How was it? How was it? เป็นอย่างไรบ้าง B ตอบมาว่า It was fantastic. It was fantastic. ก็คือมันยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ A ถามไปอีกค่ะว่า What was the weather like? What was the weather like? สภาพอากาศ Was cloudy. It was cloudy. ค่อนข้างจะมีเมฆมากเลยนะคะ เรามาต่อกันที่ number two. Rearrange the sentences A to F in the correct order to mark the letter. คราวนี้เราจะมาเรียงประโยคนะคะ เรียงขั้นตอนในการเขียนจดหมายกันบ้างนะคะว่าในประโยคไหนจะมาก่อนมาหลังนะคะ ในการเขียนจดหมายนะคะ เราต้องมีคำขึ้นต้นและคำลงท้ายใช่ไหมคะเราลองดูจากฝั่งซ้ายนะคะที่เป็น A B C D E F นะคะนะ A เนี่ยจะอยู่ลำดับที่ขั้นตอนที่เท่าไหร่ A บอกว่า Tomorrow I'm going to Bath. I'm going to have lots of fun. ก็พรุ่งนี้ฉันจะไปที่เมืองบาสนะคะเราก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมากมายเลยนะคะ B in Hastings. It was cold and rainy, but it was interesting. เมื่อวานฉันก็ไปที่นี่มาด้วยนะ แล้วก็ฝนตกนะคะ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ที่น่าสนใจนะคะ C Hi Tom ก็คือสวัสดีหรือทักคำทักทายนะคะ Tom. See you soon. แล้วพบกันใหม่นะข้อ E นะคะ How are you? I'm having a great time in London. ว่าเป็นอย่างไรบ้างล่ะ ฉันเนี่ยมีช่วงเวลาที่พิเศษช่วงเวลาที่ดีในที่ฉันไปลอนดอนมาด้วยนะ It's hot and sunny. อากาศร้อนแล้วก็มีแสงแดด My hotel is near the park. It's great. ในโรงแรมที่ฉันไปเนี่ยอยู่ใกล้กับสวนด้วยนะ แล้วก็มันจะเป็นที่ฉันชอบด้วย แล้วก็ F นะคะ คือแดนก็คือเป็นชื่อคน นักเรียนคิดว่าหมายเลขตามข้อเนี่ย A B C D E F เนี่ย หมายเลขอะไรข้อไหนควรจะเป็นหมายเลขที่หนึ่งคือข้ออะไรคะ ทักทายก่อนเลยก็คือข้อ C นะคะ Hi Tom ต่อมาค่ะ ในจดหมายก็ต้องเป็นถามสารทุกข์สุขดิบ How are you? เป็นไงบ้างล่ะนะคะ คือข้อ E E เป็นหมายเลข2นะคะต่อมาค่ะ ก็เล่าว่าไปไหนมาบ้างนะคะ ก็ข้อ B นะคะ ตามด้วยข้อ A นะคะก็ต้องบอกลากันนิดหนึ่ง see you soon แล้วพบกันใหม่นะคะ ส่วนคำลงท้ายก็ต้องเป็นชื่อนะคะก็คือ F.
เป็นไงบ้างคะนักเรียนถูกทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เวลาการเรียงหมายเลขในการบอกลำดับขั้นตอนในการเขียนจดหมาย เรามาดูต่อเลยค่ะ คราวนี้เราจะให้นักเรียนลองฝึกเขียนด้วยตัวเองบ้างนะคะ Number 3 you are having a nice holiday with your family. Write an email to your friend นะคะเขาให้สมมุติสถานการณ์ว่าเราไปเที่ยวหรือไปพักผ่อนในวันหยุดร่วมกับครอบครัวนะคะ ให้เราลองเขียนอีเมลซิเราส่งไปให้เพื่อนของเรา ที่เขามีบอกวิธีเขียนขั้นตอนการเขียนคือที่หนึ่งนะคะมาที่หนึ่งก็จะเป็น greeting ก็คือคำทักทายกับเป็น hi นะคะ ใน paragraph 1 ก็คือบรรทัดที่หนึ่งนะคะ ให้เขียนว่า How are you? Say where you are now and what the weather is like นะคะว่าสภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างคะในข้อถัดมานะคะ Paragraph 2 say where you were yesterday and what the weather was like นะคะ แล้วก็ให้บรรยายไปอีกว่าวันเมื่อวานที่ผ่านมาคืออดีตนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราไปไหนมาบ้างแล้วสภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะ ใน paragraph ที่ 3 นะคะ you say what you are going to do paragraph ที่ 3 นี่ก็คือให้เราบรรยายไปว่าเราไปทำอะไรมาบ้าง มีกิจกรรมอะไรที่ทำบ้างนะคะในวันหยุดนะคะ ส่วนต่อมาก็เป็น ending ก็คือคำลงท้ายนะคะ ก็ต้องเป็นคำบอกลาคำกล่าวลาคือ see you soon แล้วพบกันใหม่นะคะ สุดท้ายก็คือ signing off ก็คือลงชื่อ ลงชื่อก็คือเป็นชื่อของเรานะคะ your name ชื่อของนักเรียนนั่นเองนะคะเดี๋ยวจะให้นักเรียนลองเขียนนะคะอีเมลส่งถึงเพื่อนนะคะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในแบบฝึกหัดเลยนะคะ พอจะทำกันได้ไหมคะ ถ้ายังไม่เข้าใจนะคะ ให้กลับไปดูที่หน้าในข้อที่ 3 นะคะดูตัวอย่างการเขียนแบบนี้นะคะ ว่าในแต่ละบรรทัดแต่ละ paragraph เนี่ยควรจะเขียนอะไรบ้างนะคะ เป็น guideline ให้นักเรียนจะได้เขียนง่ายขึ้นนะคะเริ่มต้นก็ต้องทักทายด้วยการ hi หรือ hello นะคะคือ how are you นี่คงไว้เลยนะคะครูมีตัวอย่างให้ดูด้วยวันนี้นะคะเป็น Dear Ted นะคะ Hi นะคะ เห็นไหมคำทักทายขึ้นด้วย Hi how are you ก็คงไว้เลยนะคะ ดึงตรงนั้นมาใส่เลย how are you เป็นไงบ้าง สบายดีไหม The aquarium with my friend now อ่ะฉันก็อยู่ที่ไหนคะ อยู่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกับเพื่อนๆของฉันนะตอนนี้ I like many friends of fish ก็คือมีบรรดาเหล่าเพื่อนๆที่เป็นปลาเนี่ยมากมายเลยนะคะ Warm อากาศค่อนข้างอบอุ่นนะคะ I went to the beach yesterday. เมื่อวานเนี้ยเขาได้ไปที่ beach ก็คือชายหาดมาด้วยล่ะ It was fun. มันสนุกนะคะ สนุกมากๆเลย The weather was sunny นะคะ คือพระอาทิตย์แสงแดดเนี่ยเจิดจรัสแบบเป็นใจนะคะ ในการไปเดินเล่นแถวชายหาดนะคะ I'm going to Australia next week. แล้วเขาก็จะมี plan นะคะ วางแผนไว้ว่าเขาจะไปออสเตรเลียในสัปดาห์หน้านะคะ I think of you คิดถึงด้วยนะ คิดถึงคุณด้วย See you soon อ่ะแล้วพบกันใหม่นะ Love Mike ลงท้ายตรงนี้นะใส่เป็นชื่อตัวเองนะคะ ตรงคำว่า Mike นักเรียนใส่ชื่อนักเรียนเอง นักเรียนพอจะทำกันได้ไหมเอ่ยคิดว่านักเรียนทำได้แน่นอนนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำหน้านี้นะคะ ลงในแบบฝึกหัดเลยนะคะ แล้วก็ส่งที่ในเฟซหรือในไลน์ก็ได้นะคะ ส่วนตัวครูพรุ่งนี้นะคะโอเคค่ะ ถ้าเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งให้ครูนะคะ ครูรอตรวจอยู่ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในครั้งหน้า See you again next time. Goodbye.